พาทัวร์จงต้าแหล่งขายส่งผ้าม้วนใหญ่ที่สุดในโลกคนทำแบรนด์ห้ามพลาด
ทุกคนตอนนี้นะครับโค้ชบีนะครับไม่ได้อยู่ที่ตลาดขายเสื้อผ้าแต่ประการใดนะครับผมถ้าดูบรรยากาศแบบนี้อาจจะคิดว่าโค้ชบีนั้นเนี่ยอยู่ที่ตลาดขายเสื้อผ้าใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะที่นี่ครับคือตลาดขายส่งผ้าครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดตลาดขายส่งผ้าม้วนแหละครับผมแต่ที่คุณเห็นเสื้อผ้าเต็มไปหมดอย่างนี้คือ แต่ละโรงงานนะครับเขาเอาผ้าของร้านตัวเองนั้นเนี่ยมาขึ้นแบบครับเป็นตัวอย่างให้ดูครับว่าผ้าจากโรงงานเขาเนี่ยเมื่อขึ้นแบบออกมาเป็นเสื้อผ้าแล้วหน้าตาจะประมาณไหนอะยกตัวอย่างอย่างเช่นดูร้านนี้นะครับคุณเห็นเสื้อผ้าอยู่ที่หน้าร้านเขาก็จริงนะครับแต่ข้างในจะเป็นชาร์ตผ้าเห็นไหมครับจะเป็นชาร์ตผ้าอ่านี่แหละครับนี่เราก็จะเห็นเลยครับว่ามันเป็นชาร์ตผ้าแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าการขายผ้าของคนจีนน่ะเขาไม่ใช่ว่าสักแต่เอาผ้าม้วนๆมาตั้งตั้งตั้งอย่างนั้นไม่ใช่เลยเขาเอามาขึ้นตัวอย่างให้ดูเลยนี่คือทำให้เขาเนี่ยสามารถขายได้แล้วก็ขายดีด้วยนะครับทำให้คนซื้อเนี่ยนึกภาพออกครับว่าพอซื้อจากผ้าจากของเขาไปแล้วเนี่ยเอามาตัดเย็บออกมาจะเป็นยังไงแน่อย่างร้านนี้นะครับเขาขึ้นแบบไว้สวยงามเลย แล้วก็มีลายผ้าบอกเบอร์เสร็จสรรพที่สำคัญนะครับเราสามารถขอ pattern ผ้าเขาไปได้นะครับตัวชาร์ตผ้าเขาไปได้ด้วยนะครับผมเพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจและการสั่งผ้าของเราเขาจะมีทำเป็นเล่มๆสำเร็จรูปให้เราแจกฟรีให้เราไปเลยนะครับถ้าสนใจอยากมาตลาดผ้าแห่งนี้แต่มาไม่เป็นนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี สาม แบบแล้วนะครับผมคือ หนึ่ง มากวางโจวนะครับสองมาอี้อูนะครับและ สาม ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปทริปเดียวเลยผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad เฟซบุ๊กนะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์